สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ พาทุกท่านมารับชมกับที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินเปล่าค่ะ หน้ากว้าง สิบเอ็ด เมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในเขตของชุมชนนะคะ บรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ มีประปา มีไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นที่ดินเปล่าเหมาะสำหรับการสร้างบ้าน สร้างที่พักอาศัยหรือจะซื้อไว้สำหรับเก็งกำไรก็ได้นะคะ ราคา เจ็ดแสน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ หน้าแปลงติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ร่มรื่นด้วยต้นไม้มากมายและมีเพื่อนบ้านนะคะ ตามนี้เลยค่ะ อยู่ที่ตำบลขุนศรี อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นที่ดินเปล่า หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ราคา เจ็ดแสน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อคุยรายละเอียดกับผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้ค่ะ หรือต้องการไปชมพื้นที่จริงนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ท่านสามารถสายตรงเข้าไปได้เช่นกันนะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขาย ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยค่ะ สำหรับในตอนนี้นะคะ JK โน ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ